คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
สวัสดีจ้าก็กลับมาพบกับน้องโซดาอีกแล้วเนาะวันนี้เราก็ เหมือนเดิมเราก็ ยังอยู่กับเกมยิงปลาภาค4เหมือนเดิมนะจ๊ะพี่ๆก็ จากที่หายไปนานเนาะ ก็เดี๋ยว วันนี้ขอเล่นแบบว่าชิวๆไปก่อนนะขอเล่นแบบยิงปลาภาค4ไปก่อนนะเดี๋ยวแบบ ยังไงเดี๋ยวมาจัด ให้ดู ว่า เกมอื่นเดี๋ยวมาจัดให้ดูในคลิปหน้านะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตแบบ ดู หาแบบเส้นทางก่อนว่าจะไปในเกมไหนเวไหนอะไรประมาณไหนเนาะพี่ สำหรับใครที่ดูอยู่นะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องโซดาด้วยนะจ๊ะอุ้ยเปลี่ยนด่านเนาะวันนี้เรามาในทุนค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ก็ขออนุญาตปรับเบ็ดขึ้นเป็น150เลยแล้วกันเนาะก็ไม่เคยเล่นที่แบบ อะไรจะสูงประมาณนี้เนาะก็เล่นบ้างแต่นานๆทีนะก็อย่างที่บอกไปในช่วงนี้เราขออนุญาตเกมเร็วก็แล้วกันเนาะ ไปเร็วมาเร็วได้เร็วนะพี่ช่วงนี้ ก็แบบว่า วิชามันกำลังร้อนนะมันร้อนวิชาพี่มันอยากใช้วิชา กันนักกันหน้าเลยวะนะพี่ขอใช้วิชาหน่อยก็แล้วกันเนาะก็ใส่ไปเลยอัดหนักๆนะพี่ใส่ไปเลยกับเบ็ด150นะ ก็มาดูว่า เราจะรอดไหมนะสำหรับทุนวันนี้มาอยู่ที่ทุน 20,000 บาทนะพี่ ก็ทุนเยอะนะเราก็สามารถปรับเบ็ดขึ้นเยอะได้นะแต่สำหรับใครที่ทุนน้อยนะ มาในหลักร้อยหลักพันนะก็เล่นได้เหมือนกันนะพี่ ขั้นต่ำ10 บาทนะมี10ไม่ใช่10 บาท10นะ เครดิตนะมีต่ำสุดถึง10นะพี่ เราก็เล่นดูเรื่อยๆเพราะว่าบางคนคือแบบอยากดูหลายๆเบ็ดเนาะ เราก็ใส่เบ็ดน้อยบ้างเบ็ดเยอะบ้างนะตามความเรียกร้องก็แล้วกันเนาะหรือว่าใครที่ อยากให้เล่นเกมไหนเป็นพิเศษนะก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะเดี๋ยวน้องโซดาไปจัดให้ตามลำดับนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ตอนนี้เราก็อยู่กับด่าน มังกรเขียวอีกแล้วเนาะช่วงนี้ก็ เจอมังกรเขียวบ่อยอยู่อะไรอยู่นะก็ไม่เป็นไรนะขอแค่มันจ่ายเราก็พอนะเราพร้อมที่จะรับแรงกระแทกอยู่แล้วนะพี่ๆจ๋าไป ชมกันต่อจ้ะ ไปกันต่อนะจ๊ะ ไป ไป ยังเงียบอยู่นะ ยังเงียบอยู่ เงียบ บทจะเงียบก็เงียบประมาณนี้เลยนะพี่ โอ้เพื่อนออกไปแล้วคนหนึ่งโอ้คนนั้นก็เล่นเบ็ดร้อยเหมือนกันนะ แต่ว่าแบบทุนเราทุนไม่ใช่ทุนเราทุนเขามันไม่หนาเหมือนเราอะถ้ามาในแบบนั้นในเวนั้นไม่แนะนำให้ปรับสูงขนาดนั้นนะพี่ ค่อยๆไปก่อนไปเรื่อยๆนะ อย่าไปวู่วาม เดี๋ยวมันจะ ไม่ไหวเอาเนาะ เพราะว่า มันเสียดายนะ เราต้องเล่นเอานะ อย่าเล่นเสียนะ เราต้องเล่นให้ได้นะ อย่าไปวู่วามเยอะนะ ค่อยเป็นค่อยไป อย่างขนาดน้องโซดามาใน เบ็ด เอ้ยไม่ใช่เบ็ดในทุนเยอะขนาดนี้เราก็ ไม่ได้ประมาทนะ เราต้องเล่นแบบมีสตินะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะพี่ๆจ๋า อย่าไปแบบวู่วามขนาดนั้นนะ ไม่ได้ ไปชมกันต่อจ้ะ ชมกันต่อ ตอนนี้มังกรก็เริ่ม ออกฤทธิ์แล้ว ออกฤทธิ์ออกเดชแล้วนะ ก็เงียบสนั่นเมืองเลยนะพี่ เงียบกิ๊บเลยนะ ไม่เป็นไร เราไปเรื่อยๆนะ ก็ ให้ทุกคนให้ดูเป็นแนวทางเอาเนาะ ก็ ไม่แนะนำให้ใครทำตามอยู่แล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอย่างน้อยบวกมานี่ อย่างน้อยๆบวกมา 22,000 เครดิต อย่างน้อยๆมีบ้างอะไรบ้างนะ เงียบนานไม่ดีนะ ใจหายนะพี่ๆ เดี๋ยวทุนหายกำไรหดนะ ไม่เอานะ แบบนั้นไม่เอานะจ๊ะพี่ๆจ๋า โคตรจะเลิศ โอเคจ้ะพี่ๆจ๋าก็เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ ก็เล่นแบบมีสตินะ ก็มาวันนี้เรา น่าจะขาดทุนอยู่นิดๆหน่อยๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะจ๊ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะ ไว้เป็นกำลังใจให้น้องโซดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า